สวัสดีครับพบกับ EP ที่ 14 ของคุยเฟื่องตำนานจักรวาลโทคีนคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักเจ้าเกลารุงมังกรตัวแรกแห่งมิดเดิลเอิร์ธครับ เกลารุง เจ้าหนอนยักษ์ จอมหลอกลวง หนอนยักษ์ของมอร์กอธบิดาแห่งเหล่ามังกร เกลารุงคือมังกรตัวแรกที่ถือกำเนิดขึ้นในมิดเดิลเอิร์ธเป็นมังกรไฟ ร่างยักษ์ คลานสี่ขา ไร้ขน ไร้ปีก ดวงตาสีเหลืองส้ม มีบทบาทอยู่ในตำนานแห่งซินมาริน และตำนานบุตรแห่งฮูริน หลังจากทุกข์ทรมานจากความปราชัยหลายต่อหลายครั้งของมอร์กอธโดยชาวเอลฟ์โนดอร์ในแผ่นดินเบเลริอันมอร์กอธก็ตระหนักได้ว่ากองทัพพวกออกเพียงอย่างเดียวของตนนั้นคงไม่สามารถต่อกรกับกองทัพพวกเอลฟ์โนดอร์ได้ เขาจึงได้เริ่มทำการทดลองสร้างสรรค์เพาะพันธุ์อสุรกาย และสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อันตรายต่างๆ เพื่อใช้เป็นทหารและเป็นอาวุธสงครามในกองทัพ มังกรเกลารุงก็เป็นหนึ่งในผลงานของเขาด้วยครับ กว่าศตวรรษที่มันฟักตัวและเติบโตขึ้นในขุมดำลึกแห่งอังบัน เกลารุงได้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในปี 260 แห่งยุคที่ 1 และได้เข้าโจมตีกองทัพเอลฟ์ที่กำลังปิดล้อมกรุงอังบันอยู่ เกลารุงเป็นมังกรที่ไม่มีปีกแบบมังกรตัวอื่นๆในยุคต่อมา แต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวมากที่สุดในเวลานั้นครับ มันได้เผาทำลายล้างทุ่งอาร์สกาเลนและอาณาจักรพวกเอลฟ์ในดอร์โทนิออนและฮิตลุม แต่ทว่าในเวลานั้นมันก็ยังไม่ได้เติบโตเต็มที่ครับ จนมันถูกขับไล่ตีถอยร่นโดยฟิงกอนเจ้าชายเอลฟ์แห่งฮิตลุม และพลธนูของเขา ซึ่งทำให้นายเหนือหัวมอร์กอธนั้นไม่พอใจอย่างยิ่งที่มันได้ปรากฏตัวออกสู่สงครามก่อนที่ตัวมันจะเติบโตและแข็งแกร่งเต็มที่ เพราะมอร์กอธนั้นคาดหวังและตั้งใจจะให้เกลารุงเป็นสิ่งที่น่าทึ่งและเป็นอาวุธไม้เด็ดของเขา ผิวหนังและเกล็ดของมันนั้นแข็งแกร่ง ภายในดวงตาอสรพิษของมันยังมีพลังอำนาจดุจเวทมนต์ที่สามารถครอบงำและสะกดจิตใจได้อีกด้วย เกลารุงได้เก็บตัวอยู่ในอังบันเป็นเวลากว่าอีก2 ศตวรรษก่อนที่มันจะปรากฏตัวอีกครั้งในศึกครั้งที่ 4 แห่งแผ่นดินเบเลริอันที่รู้จักกันในชื่อดากอบราโกลักหรือการสัพยุทธแห่งเพลิงฉับพลัน เกลารุงได้เติบโตเต็มที่และได้สำแดงฤทธิเดชและพลังอย่างเต็มสูบครับ มันได้นำกองกำลังของมอร์กอธพร้อมด้วยเหล่าบัลร็อกอสูรแห่งไฟเข้าประจันบานกับกองทัพพวกไฮเอลฟ์แห่งแผ่นดินเบเลเรียน ไม่มีผู้ใดสามารถต่อกรกับอำนาจของมันได้ จนกระทั่งกองทัพออกและเหล่าอสูรของมอร์กอธได้รับชัยชนะและตีฝ่ากองทัพเอลฟ์ที่ทำการปิดล้อมอังบันอยู่ได้ ในสงครามครั้งที่ 5 ที่รู้จักกันในชื่อเนียนายอานอยดิอัสหรือสงครามมหาวิปโยค เกลารุงได้ทำลายล้างสร้างความเสียหายมากยิ่งทวีคูณ มันได้ให้กำเนิดฟักมังกรตัวอื่นๆขึ้นมาเพื่อใช้เป็นฐานติดตามมันไปทำศึกกับกองทัพใหญ่ของเอลฟ์มนุษย์และคนแคระที่ได้เข้าร่วมทำศึกต่อต้านศัตรูร่วมกัน ไม่มีผู้ใดต้านทานเพลิงมังกรได้หลังจากกองทัพเอลฟ์และมนุษย์ถูกตีแตก มอร์กอธก็ใช้เกลารุงเข้ายึดเขตแดนต่างๆที่รบชนะมาได้ในการศึกครั้งนั้น หลังจากที่เกลารุงอยู่รับใช้นายเหนือหัวของมันและผ่านการทำศึกมานับไม่ถ้วน มันก็ได้รับบัญชาจากมอร์กอธให้เข้าปล้นสะดมนครนาโกรทอนหนึ่งในฐานที่มั่นของเอลฟ์ในแผ่นดินเบเลริอัน พร้อมกับกองทัพใหญ่ได้เข้าทำลายและปล้นสะดมภายในเมือง และครั้งนั้นเองที่มันได้เผชิญหน้ากับทูริน บุตรแห่งฮูริน ตรงประตูเมือง ทูรินได้ต้องมนต์สะกดจากดวงตาของมันเข้าจนทำให้ตัวแข็งนิ่งชะงักโดยฉับพลัน ขณะนั้นเองทูรินก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของฟินดุยลัสธิดาแห่งโอโรเดรสเจ้าผู้ครองนาโกรทอนที่กำลังถูกข้าศึกจับตัวและถูกสังหารในภายหลัง เมื่อพวกมันได้นำตัวเหล่าเชลยไป เกลารุงได้คลายมนต์สะกดทูรินและมอบทางเลือกให้สองทาง ว่าจะไปช่วยฟินดุยลัสกลับมา หรือจะไปช่วยแม่และน้องสาวของตนที่กำลังทนทุกข์ทรมานจากการกดขี่ข่มเหงโดยพวกอีสเตอร์ลิงในดอโลมิน ทูรินได้เลือกที่จะช่วยแม่และน้องสาว แต่หารู้ไม่ว่าเกลารุงได้หลอกลวงเขาเรื่องแม่และน้องสาว เพราะจริงๆแล้วทั้งคู่นั้นปลอดภัยดีและพำนักอยู่ในโดริอัส เกลารุงได้รวบรวมทรัพย์สมบัติแห่งเฟลกุลเก็บตุนไว้ในห้องโถงใต้ดินของนาโกทรอน และเฝ้านอนอยู่บนกองสมบัติไว้อย่างระแวดระวังและหวงของ เมื่อเกลารุงได้รู้ว่ามอร์เวนและนีเอนนอร์แม่และน้องสาวได้ออกเดินทางตามหาสมาชิกครอบครัวที่เหลืออยู่ในป่า มันจึงออกตามหาพวกนาง จนกระทั่งเกลารุงได้เจอนีเอนนอร์เข้า มันจึงใช้มนต์สะกดทำให้เธอนั้นเสียสติหลงลืมทุกๆสิ่ง และวิ่งเตลิดไปทั่วป่าเสมือนกวางน้อย จนทูรินซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อว่าทูรัมบา ก็ได้พบนางร้องไห้อยู่บนหลุมศพของฟินดุยลัสและหาจำได้ไม่ว่านางคือน้องสาวของตนเอง ทูรัมบาจึงได้ตั้งชื่อให้นางว่านีนีเอน และพานางกลับไปที่บ้านป่ากับชาวบ้านป่าเบทริน เขาและนางอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยกัน3 ปี ทั้งสองตกหลุมรักกันและกัน และอยู่กินกันฉันสามีภรรยา กาลเวลาผ่านไปหลายปีจนกระทั่งมังกรเกลารุงได้ออกอาละวาดในพื้นที่บริเวณบ้านป่าเบทรินที่พวกเขาอยู่ ทูรัมบ้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะฆ่าเจ้ามังกรเกลารุงให้ได้ จึงร้องขออาสาสมัครเข้าร่วมในภารกิจอันตรายนี้ โดยมีชาวบ้านป่า2 คนที่สมัครใจติดตามเขาไปด้วย ทูรัมบากับสหายทั้งสองจึงออกเดินทางไปตามหาเกลารุงเพื่อสังหารมัน เมื่อพวกเขามาถึงเนินเนนกิริตจึงได้รู้ว่าเจ้าเกลารุงมังกรร้ายนอนอยู่ที่คาเบตเอ็นอารัส ซึ่งเป็นโตรกลึกในแม่น้ำเทกลิน ทั้งสามจึงเตรียมจะเคลื่อนไปในยามมืด เมื่อทั้งสามเดินทางมาถึงมันก็ตื่นขึ้นเคลื่อนขยับตัวจนแผ่นดินสะเทือนเสียงดังอึกทึกคนหนึ่งที่อาสาตามมากลับรู้สึกหวาดกลัวจึงหนีไปหลบอยู่ในป่าส่วนอีกคนหนึ่งก็ถูกหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งพลัดหล่นลงมาจากหน้าผาทับตายเหลือแค่ทูรัมบาเพียงคนเดียวเขารวบรวมความกล้าเข้าไปโดยลำพังจนเขาเข้าไปถึงใต้ท้องมังกรในที่สุดทูรัมบาก็สังหารมันได้โดยการแทงมันด้วยดาบกัวทังหรือดาบดำอย่างสุดกำลังเข้าที่ช่องท้องของเจ้ามังกรมันกรีดร้องทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดนอนสะบัดทั้งแผ่ทั้งขดตัวด้วยความทรมานแสนสาหัสทูรัมบาชักดาบออกมาจากท้องของมันจนโลหิตสีดำพุ่งกระฉูดราดรดข้อมือของเขาด้วยโลหิตของมันทำให้เขาสิ้นสติจมดิ่งลงสู่ความมืดมิดนอนนิ่งทับดาบของตัวเองราวกับคนตายนีนีเอนได้ออกตามหาทูรัมบาด้วยความเป็นห่วงจนได้พบร่างของทูรัมบานอนสลบแน่นิ่งอยู่ใกล้ๆซากของมังกรที่กำลังจะสิ้นใจเมื่อเกลารุงได้สิ้นชีพลงทันใดนั้นมนต์พยาบาทของมันที่สะกดนางไว้ก็คลายออกจากนีนีเอลทำให้ความทรงจำทุกๆอย่างเกี่ยวกับตนและครอบครัวกลับมาและในที่สุดนางก็ระลึกได้ว่าทูรัมบาคนรักของนางนั้นก็คือทูรินพี่ชายแท้ๆของนางเองครับและด้วยความเสียใจนีนีเอนจึงกระโดดลงไปในลำน้ำเทกลินหายไปกับสายน้ำและเมื่อทูรินฟื้นคืนสติก็ได้รู้ความจริงจึงปลิดชีพตนเองด้วยดาบกัวทัง
จบกันไปแล้วนะครับประวัติคร่าวๆของเกลารุงมังกรตัวแรกแห่งมิดเดิลเอิร์ธบิดาของเหล่ามังกรครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
ถ้าหากชอบ ฝากกด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดด้วย